อยู่ไหนนะวันนี้
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมาบุรพาค่ะ
พาคนแก่มาเที่ยว
พาคนแก่มาดูปลานีโม่
ไม่ที่จริงจะดูเองนี่แหละ
แต่ข้างนอกมันสีสวยสีสดใช่ไหม
สีสวยมากเลยตัวนั้น
เพราะว่าอยู่ข้างในเรา อันนี้เป็นโซนข้างนอกนะครับ เพราะว่าโซนข้างในเขาก็จะมีนี่สวยอยู่แล้ว
มีอันนี้ด้วยข้างล่าง
คือตอนอยู่ข้างในมันแสงไฟมันย้อน
มันมืด นั่นนีโม่
ไม่ได้มานานแล้ว
มาครั้งแรกค่ะ นี่ก็ครั้งแรกค่ะ ครั้งที่สามค่ะ อันนี้ครั้งที่สามพาหลานมาเที่ยวค่ะ
เออ เนาะใครจะไปบางแสนแวะก่อนก็ดีเนาะ
กวางคิดว่ากวางพาหลานมาเที่ยวคิดว่าจ๋าพาหลาน
ค่าเข้าชมเท่าไหร่นะครับ
คนละ80 บาทค่ะ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าฟรีแต่ว่าเราไม่อยากให้แม่เรา60
แต่ว่ารา
เราก็เลยจ่ายเงินให้แม่
เด็กเอ้ยมันมีราคาเด็กด้วยนี่
มีราคาเด็กด้วย เด็กเท่าไหร่นะ 40 บาท
20 บาทมาได้เนาะ
วันนี้เขามีงานคอสเพลย์ด้วยค่ะ ก็จะมีน้องๆแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมาแบบว่าร่วมงานอะไร
320จ้า
เป็นฟรีจ้า
320 บาท ไหนนะคะ
อ้าว มาตัวเราไหม มันมีสมองไหมมึงสมองมันอยู่ไหนวะ
วางลงอีก
วิ่งแล้ว ขยับได้
อุ้ยมันมีตั้งหลายอ่ะ ดูเป็นไปไม่ได้อ่ะ ดูลายมันอะ ไอ้นุ้เหมือนนีโม่เลย เหมือนปลานีโม่เลย ปลานิ่ง
มาโชว์
เฮ้ยทำไม
ไม่เหมือนที่บ้านนะ
นี่คือปลาหมออะไรนะคะ
ปลาหมอทะเล
ปลาหมอทะเลตัวใหญ่มากตัวเท่ากวางเลย
ดูเทียบกับเด็ก
เทียบกับเด็กๆก็คือกินเด็กๆอุ้ยมีฉลามด้วย มีฉลาม อุ้ยแต่ตัวเขาใหญ่เท่าเราจริงๆนะคะ bye bye จ้ะ
ๆจบคลิปเล็กๆ
จบคลิปแล้วนะคะ
จบคลิปแรก
จบคลิปแล้วเหรอคลิปแร
<laughs> แรก
กเดี๋ยวเราไปไหนเราไปกินข้าว
ไม่หรอกเรามาหาอะไรกินต่ออันนี้คือเรามาแวะคือน้ำคางขาด
วันนี้พาคนแก่มาเที่ยวค่ะ คนแก่อยู่ข้างหลังนะคะ พาคนแก่มาดูแมงกะพรุน แต่เราตื่นเต้นกว่า
ก็ มัน ไม่ได้มานานแล้วเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่มาก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมเพราะปลามันก็หมุนเวียนไปเรื่อย
มันสวยนะคะ
อ่านว่าอะไรอ่ะ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
มอบุรพาค่ะ
มอบูรพา น่าแวะนะใครมีเด็กๆจริงๆ
เออ น้ำพุ
เดินในร่มไหม
รถเราจอดอยู่นี่
แต่ว่ารถเราจะเดินทางนี้ดีกว่า
ดูก็แต่งต้นในนี้สิจ๋า นะ
คมเลยเนาะ
ก็มาได้ทุกวัยครับใครผ่านไปจริงๆอ่ะน่าแวะนะโดยเฉพาะใคร มีเด็กใช่มาเที่ยวบางแสนก็แวะ มันเป็นโลกใต้ทะเลอ่ะมัน บางทีถ้าเด็กๆหรือว่าเราเห็นในสารคดีมันก็จะในทีวีแต่ว่าเนี้ยมันเหมือน ตู้ปลาใหญ่ <laughs> ตื่น <laughs> มาหลายรอบแต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่านานๆเรามาทีปลาบางตัวเขาก็เปลี่ยน แต่รู้สึกว่ามารอบเนี้ยไม่ได้นานเราก็รู้สึกว่าปลาหมอตัวมันเล็กลงแต่สมัยที่เราเด็กๆตอนเรา
คนเดียวนะ
อยู่ประถมเรามาปลามันใหญ่กว่านี้
ปลามันก็ต้องใหญ่ขึ้นสิคะเวลามันผ่านไปตัวมันก็ต้องใหญ่ขึ้นสิคะ
ไม่ ตัวที่มันเคยใหญ่กว่านี้เหมือนเขาเอาไปไหนไม่รู้เขาคงเอาไป
มันก็อาจจะหมดอายุไขของมันนะคะ
กันได้แล้วมั้ง
แต่ก็ถึงถือว่าตัวใหญ่ แล้วเราเป็นคนชอบกินอาหารทะเลไงเรามาเจอปลากระพงอย่างนี้
ฮะ เราก็หิวไม่น่าใช่นะ
ปลาแดง เดี๋ยวไปหาปลากระพงกินดีกว่า โอเคบ๊ายบาย